ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 23 พฤศจิกายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์เป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ในสายตะวันตก การพบกันระหว่างเจ้าไก่ทอด Denver Nuggets ครับวันนี้เปิดบ้านบอลอารีนา 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของม้าศึกดัลลัสแมฟเวริกครับโดยโค้ชของเจ้าบ้าน Denver Nuggets คือไมเคิลมาโลนครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชอย่างเจสันคิดของดัลลัสครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของ Denver Nuggets ครับบุกไปเยือนเจ้าหมีเมมฟิสกริซลี่ครับแล้วก็เอาชนะไปได้ 122-110 โดยที่ไม่มีนิโคลาโยคิชในเกมนี้ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นการ์ดตัวเก่งจามาลเมเร่ 27 แต้ม 4 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เสริมด้วยทางด้านไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ทำดับเบิลดับเบิลครับ 24 แต้มกับ 11 รีบาวด์และมี 3 แอสซิสต์คริสเตียนบราวน์การ์ดดาวรุ่ง 19 แต้ม 7 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายเป็น Denver Nuggets เอาชนะไปได้แบบสวยงามครับ ส่วน Dallas Mavericks ผลงานเกมล่าสุดก็ยอดเยี่ยมครับชนะมา 3 เกมรวด เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนิวออร์ลีนส์เพลิแคนส์ไปได้ขาดลอย 132-91 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นลูก้าดอนชิก 26 แต้ม 5 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยเครทอมสันพี่จืดกดไป 19 แต้ม 4 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์และบังไครีเออร์วิง 18 แต้ม 1 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์สุดท้าย Dallas Mavericks ครับสามารถเก็บชัยในบ้านได้แบบถล่มทลายครับเอาชนะไปได้ถึง 41 แต้มในเกมนี้ครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นในเกมนี้ของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มจากเจ้าบ้านไก่ทอด Denver Nuggets point guard ยังคงเป็นการ์ดจอมฉลาดจามาลเมเร่ดวลกับบังไครีเออร์วิงชื่อชั้นก็ถือว่าไครีเออร์วิงเหนือกว่าเล็กน้อยครับฝีมือด้วยเช่นกันครับ ส่วนทางด้าน shooting guard มือยิง 3 ฝั่งเดนเวอร์ยังคงใช้ดาวรุ่งอย่างคริสเตียนบราวน์ลงมาดวลกับเควินตินกรามส์ครับตำแหน่งนี้ชื่อชั้นและฝีมือถือว่าอยู่ในระดับผู้เล่นเกรดเดียวกัน ส่วน small forward ฝั่ง Denver Nuggets ครับก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับในช่วงซีซั่นนี้ดวลกับพี่จืดเครทอมสันบางวันก็แม่นบางวันก็ไม่แม่นส่วนตัวชอบไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์มากกว่า ส่วน power forward ในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านยังใช้ดาวรุ่งอย่างเพตันวัตสันครับดวลกับ PJ วอชิงตันครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าทีมเยือนดูดีกว่าครับ โดยเซนเตอร์คุมวงในครับเดือดแน่นอนครับทางด้านนิโคลาโยคิชจะได้ดวลใต้แป้นกับดาวรุ่งอย่างเดริกลาฟลีครับแม้เดริกลาฟลีจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่ถ้าเทียบกับมหาเทพตัวอดีตนิโคลาโยคิชก็ยังเป็นรองอยู่มาก โดยผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ฝั่งเจ้าบ้าน Denver Nuggets ไม่มีเจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนครับน่าจะกลับมาหลังวันที่ 1 ธันวาคม ส่วนทางด้านดัลลัสแมฟริกทีมเยือน จะไม่มีเด็กเทพลูก้าดอนชิกแน่นอนครับเจ็บข้อมือกลับมาได้น่าจะต้นเดือนธันวาครับส่วนเดนเต้เอ็กซัมสำรองอีกหนึ่งคนนะฮะก็กลับมาได้ในปีหน้า โดยผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกจากการคาดการณ์ของเว็บไซต์ต่างประเทศ เจ้าบ้าน Denver Nuggets ประกอบไปด้วยจามาลเมอร์เร่คริสเตียนบราวน์ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เพตันวัตสันนิโคลาโยคิช ส่วนทางด้านดัลลัสแมฟริกประกอบไปด้วยไครีเออร์วิงเควินตินกรามส์เครทอมสันพีเจวอชิงตันและเดริกไลฟลีย์ โดย Denver Nuggets เจ้าบ้านอยู่ในอันดับ 5 ของสายตะวันตกครับชนะ 8 แพ้ 5 ส่วนดัลลัสแมฟริกครับอยู่ในอันดับ 11 ของสายตะวันตกชนะ 8 แพ้ 7 ครับ โดย key MATCHUP ดวลกันวันนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิชครับซึ่งในซีซั่นนี้กดไป 29.7 แต้มต่อเกม rebound 13.7 ครั้งครับต่อเกมถือว่าสูงมากครับแอสซิสต์อีก 11.7 จะได้เทียบกับบังไครีเออร์วิงครับอดีต draft อันดับหนึ่งนะฮะหลายปีมาแล้วครับ 24.3 แต้มต่อเกมครับสำหรับไครีในซีซั่นนี้ เปอร์เซ็นต์ field goal ยังโหดอยู่ที่ 55% ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับเป็นบาสที่เล่นเกมรุกดีเกมรุกสนุกทั้งคู่ครับและยิ่งเกมนี้นิโคลาโยคิชได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับเจ้าบ้านอย่างเดนเวอร์ครับใต้แป้นน่าจะได้เปรียบและทำสกอร์ได้มากครับส่วนดัลลัสแมฟริกเองครับแม้จะไม่มีลูก้าดอนชิกก็ตามครับแต่การขับเคลื่อนบาสระบบที่ไม่มีลูก้าก็ถือว่าทำได้ดีครับเกมนี้น่าจะสูสีมากครับไปในทางสูงต่ำน่าจะปลอดภัยที่สุดสูงกว่า 227 วันนี้ยืนฝั่งสูง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ